สวัสดีครับ ผมไปโตมงคลนะครับ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษเป็น EP เริ่มต้นของการมีพิธีกรนะครับ ก็คือผมเอง จะเป็นพิธีกรหลัก EP ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็น EP ที่แนะนำว่าฟาร์มเป็นแบบไหนวิธีการทำงานเป็นยังไง การลักน้ำใช้จุลินทรีย์ทุกอย่างเทคนิค บอกไว้ในเพจหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปก็ จะปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงให้มีพิธีกรเพื่อช่วยให้คนที่เข้ามาชมนะครับ มีความเข้าใจในฟาร์มมากขึ้น หรือว่าเข้าใจในการเลี้ยงปลาดุกมากขึ้นนะครับ เพิ่มความรู้ลดความเสี่ยงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มปลาดุกกันนะครับผมไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปพบกับคนแรกก่อนเลยครับ ใครเอ่ยโอเค
สวัสดีครับ ผมยอดพรพิชิตอ่อนดีนะครับเป็นผู้จัดการฟาร์มที่นี่ครับฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับผม
น้องเขาก็จะเป็นนักวิชาการด้วยนะครับของที่นี่นะครับ ก็ดูแลเทคนิคการเลี้ยงปลาทุกอย่าง นอกจากพี่ออยไม่อยู่แล้วก็จะเป็นคนนี้นะครับ จะเป็นคนดูฟาร์มให้เราโอเค เดี๋ยวจะให้น้องยอดนะครับพาเดินว่าตรงจุดไหนมีอะไรบ้าง ไฟน้ำอะไรใช้ยังไงนะครับจะให้น้องยอดแนะนำโอเคไปกันเลยครับผม
ครับผม เดี๋ยว ผมจะขอเริ่มที่น้ำก่อนนะครับน้ำเราจะเป็นการใช้ จากแม่น้ำโขงนะครับโดยการซื้อน้ำจากแม่น้ำโขงเข้ามาที่บ่อพักของเรานะครับอันนี้คือจะเป็นบ่อพักของเรานะครับแล้วก็เราก็จะใช้เป็นปั๊มนะครับที่ดูดขึ้นไปยัง ในการเลี้ยงของเรานะครับเดี๋ยวเชิญดูระบบไฟครับ
มา โอเคนี่ระบบไฟทั้งหมดของฟาร์มจะอยู่ตรงนี้นะครับ อนุญาตแนะนำหน่อยว่าตรงนี้เป็นยังไง
ระบบไฟของที่ฟาร์มปลาดุกของเรานะครับจะใช้อยู่3รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบแรกจะเป็นของรูปแบบเครื่องเจนนะครับก็คือใช้เครื่องเจนปั่นไฟนะครับในส่วนของรูปแบบที่2ก็จะเป็นไฟบ้านนะครับ แล้วก็รูปแบบที่3จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับก็คือเราจะหมุนเวียนกันใช้อยู่3รูปแบบนะครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นกันเลยครับ
ครับ
ไป ตอนนี้พอน้ำมา น้ำจะไปเข้าตรงไหนเอ่ยออกจากท่อนี้เนาะ
ครับ น้ำก็จะออกจากปั๊มครับคือปั๊มแต่ละตัวเราก็จะแบ่งเป็นโซนนะครับโดยโซน A จะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งริมสุดแล้วก็ไล่มาครับ
ริมสุดนะครับ
A B C D E แล้วก็ F G นะครับก็จะมีอยู่ ประมาณนี้ครับก็น้ำก็จะมาตามลายท่อนะครับ
โอเค อันนี้คือท่อน้ำเข้านะครับ
ใช่ครับ
โอเค พอเข้าแล้วใช้แล้ว
ครับ
ระบบน้ำทิ้งออกยังไงครับผม
ระบบน้ำทิ้งเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเพื่อลดการ สูญเสียค่าพลังงานคือจะเป็นการลักน้ำนะครับโดยเราจะใช้ท่อ2นิ้วนะครับเจาะเป็นรูแล้วก็ทากาวเพื่อทำเป็นการลักน้ำให้น้ำออกนะครับ
โอเค ไอ้ตรงนี้วิธีทำไปดูในเพจนะครับในเพจมีแล้วว่าเอาน้ำออกยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปต่อตรงว่าน้ำจากน้ำเสียที่ออกมาแล้วจะไปตรงไหน
ครับผม
ของฟาร์มนะครับไป ทุกบ่อจะเหมือนกันหมดเนาะ
เหมือนกันหมดทุกอย่างครับผมเชิญครับ
ครับ ท่อน้ำทิ้งคือจะไปทางเดียวกันหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะเป็นแนวเดียวกัน
ท่อน้ำทิ้งจะเป็นแนวยาวไปครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ
โอเคไปครับ โอเคถึงแล้วครับ
ครับผมก็ในส่วนนี้ของน้ำเสียที่มาตามแนวนะครับ ก็จะมาชะลอความเร็วลงที่นี่ก็คือที่นี่ รูปแบบของเราจะเป็นบ่อตกตะกอนหรือเป็นแบบ V shape นะครับคือจะใช้ผักตบในการตกตะกอนนะครับก็น้ำทั้งหมดที่อยู่ในแท้งที่เราเลี้ยงก็จะมารวมกันคือที่ฟาร์มจะออก2ทางครับคือฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ขนานกันไปนะครับ
เป็นขนานคู่กันไปครับแล้วก็จะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ด้านหลังสุดนะครับ
โอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าน้ำหลังจาก พักที่ตะกอนพักตะกอนตรงนี้ส่วนนี้แล้วมันจะไหลออกไปทางไหน โอเคก่อนไปอันนี้บ่ออะไรครับผม
อันนี้จะเป็นบ่อใช้สำหรับอนุบาลลูกปลาของเรานะครับ
อ๋ออนุบาล
ใช่ครับ
ลงครั้งหนึ่งประมาณกี่ตัว
400,000 ถึง 500,000 ตัวครับ
400,000 ถึง 500,000 ตัว
ครับผม
แล้วเวลาเอาออก
เราใช้เป็นการพาเชี่ยวออกนะครับ
หาเชี่ยวออกก็คือ
ก็คือใช้อวนตาขนาด6เซน ลากตัวใหญ่ออกก่อนแล้วให้ตัวเล็กที่หลุดจากตาข่าย โตขึ้นมาอีกค่อยตัดออกไปเรื่อยจนหมด
อ๋อก็คือพาร์ทออกทีละส่วนทีละส่วนเอาตัวใหญ่ออกก่อนนะครับตัวเล็กเลี้ยงต่อ
ครับ ครับผม ใช่ ครับ
จนหมดบ่อ
ครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปส่วนของด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือมันผักตบนี่คือมันดูดของเสียด้วยหรือเปล่า
ดูดของเสียด้วยครับผม
อ๋อก็เหมือนกรองไปในตัวเนาะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นน้ำที่จะออกข้างหลัง
ครับ
มันก็จะดีขึ้น
ก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง
แต่ไม่ทั้งหมด
ครับผม
ใช้ผักตบในการบำบัดนะครับ
ครับผม
โอ้อันนี้คือบ่
อันนี้ก็จะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียของเราเลยนะครับ
บำบัดน้ำเสีย
ครับ ซึ่งน้ำ มวลน้ำที่เราเลี้ยงในแท้งทั้งหมดในบ่อผ้าใบทั้งหมดจะมารวมกันที่นี่โดยผ่าน บ่อตกตะกอนทั้งสองฝั่ง
แล้วมาลงที่นี่ทั้งหมด
มารวมกันที่นี่ ครับผม
แล้วเราใช้อะไรในการบำบัดมัน
อันนี้ก็เป็นผักตบแล้วก็จุลินทรีย์ของปลาดุกหนองคาย
อ๋อใช้จุลินทรีย์ด้วย
ใช่ครับเพื่อระงับกลิ่นไม่ให้ส่งกลิ่น เหม็นถึงชาวบ้านนะ ครับผม
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปิดหน้ากากนิดนึง ไม่มีกลิ่นนะครับ ใครที่เคยเลี้ยงปลาดุก จะทราบอยู่แล้วนะครับว่ากลิ่นค่อนข้างแรง ในน้ำเสียน้ำทิ้งนะครับของแต่ละที่แต่ว่าที่นี่ไม่มีกลิ่นนะครับ
แล้วน้ำที่กรองออกมาจะไม่มีแอมโมเนียนะครับ น้ำทุกอย่างจะใสเหมือนเดิมนะครับ
น้ำจะไหลออกทางนี้เหรอครับ
ใช่ครับคือเราจะผ่านการกรองจากชั้นดินมานะครับคือผ่านมาทางนี้ แต่พอดีเราใช้ไปแล้ว
ช่วงนี้สูบน้ำใช้ออกไปหมดแล้วนะครับน้ำก็จะน้อยนิดนึง
ครับผม ใช่ครับปกติระดับน้ำก็จะขึ้นมาประมาณ ตามรอยนะครับแล้วก็
อ๋อจะขึ้นมาสูง
ใช่ครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้จะเป็นธนาคารน้ำของเรานะครับ ที่ทางพี่อ้อยเขาได้จัดนำก็คือเป็นบ่อที่น้ำซึม ผ่านเหมือนกันจากบ่อน้ำบัดน้ำเสียครับผมแต่เราตรงนี้จะใช้เป็นไดโว่ขนาด3แรง
จากบ่อนี้มา
นะครับ3นิ้วสูบเพื่อไปลงบ่อ อนุบาลต่อนะครับ
ไปลงบ่ออนุบาลนี้
ใช่ครับก็คือเป็นน้ำที่ผ่านการกรองจากดินจากบ่อบำบัดน้ำเสียของเรามานี่ ครับผม ครับ นี่เขาเรียกว่าธนาคารน้ำนะครับ
อ๋อที่อยู่ในคลิป
ครับผม
ถ้าใครเข้าไปดูที่เพจหนองคายนะครับจะเห็นวิธีการทำธนาคารน้ำนะครับได้ลงไว้แล้วเข้าไปดูได้นะครับ โอเค
ครับผม
อันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่น้ำออกมาเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนนี้ไหลออกไปข้างหน้าไปกักเก็บไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับไปบ่อพักน้ำเหมือนเดิมเราก็หมุนเวียน ดูใช้เหมือนเดิมนะครับในทุกๆวัน นะครับ
ทุกวัน
ครับผม
อันนี้อะไรครับผม
อันนี้ก็จะเป็น หลุมเก็บปลาตายของเรานะครับซึ่งทุกเช้าจะมีการเก็บปลาตายออกจากบ่อเพื่อไม่ให้ เสียหายไปเยอะกว่าเดิมนะครับคือในส่วนนี้เราจะมีหนึ่ง อันนี้จะเป็นน้ำจุลินทรีย์ เราผสมกากน้ำตาลเพื่อเอาไว้ราด ปลาตายหลังจากที่เราเก็บแล้วเพื่อไม่ให้มีกลิ่น นะครับ
ปิดฝาอย่างดีอีกชั้นหนึ่ง
ปิดฝาอย่างดีนะครับแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ด้วยนะครับ จะไม่มีกลิ่นครับ
คนที่ได้เข้ามาสัมมนาแล้วนะครับ2รอบ จะได้ดูตรงนี้หมด
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมด
ครับ
ทุกคนจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงมีกลิ่นไหมอะไรยังไง
ครับ ใช่ครับผม
อันนี้ไม่จกตาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่มีจกตาครับ
อันนี้เราทำให้เห็นเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนไหนกันครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนที่เรา จะพัฒนาในอนาคตก็คือเราจะเลี้ยงแบบระบบไบโอฟอก ก็คือไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำระหว่างการเลี้ยงจนถึงการ จับขายนะครับ ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำของเสียมันน่าจะเยอะนะ
ครับผมแต่เราจะใช้ จุลินทรีย์ในการกำจัดของเสียคือจุลินทรีย์ของเราจะไป กินพวกที่เป็น แอมโมเนียนะครับในรูปแบบของเสีย ครับ ซึ่งจะไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำ อันนี้ก็จะเป็นผลดีของเรา คือ
ก็ใช้น้ำน้อยเนาะสำหรับหน้าแล้งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ สำหรับหน้าแล้งครับผม
ช่วงนี้ปกติตอนนี้ 11 โมงนะครับก่อนเที่ยงปกติแล้วที่ฟาร์มทำอะไรช่วงนี้
เรา
ช่วงเวลานี้ 11 โมง
ก็จะดูแลนะครับในส่วนของปลาที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำว่าเช็คดูว่าบ่อไหนมีป่วยไหมทำความสะอาดไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
เป็นทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมทำแบบนี้
เป็นผมสอนให้พนักงานทุกคนเป็นทำเป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับ
เป็นงานรูทีนเลย
ใช่ครับคือต่างคนก็จะมี หน้าที่แตกต่างกันดูแลโซนใครโซนมันอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
พนักงาน6คน
ครับผมก็
บ่อทั้งหมดตอนนี้มีกี่บ่อละ
77 บ่อนะครับ
77บ่อ
ครับผม
ก็แบ่งกันไปคนละ10กว่าบ่อ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวให้อาหารอีกทีกี่โมงครับเนี่ยเห็นถุงอาหารอยู่
ก็อาหารเดี๋ยวคือเราจะให้ประมาณเที่ยง รอบนึงแล้วก็
เที่ยง
ปกติถ้าเป็นระบบไบโอฟอกเราจะให้เช้าเที่ยงเย็นแต่ถ้าของเราเปลี่ยนถ่ายน้ำเราจะให้2รอบก็คือเที่ยงกับตอนเย็นนะครับเพราะว่าช่วงเช้ากิจกรรมเปลี่ยนถ่ายน้ำเรายังไม่เสร็จ
อืม อืม อืมอืม
ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
เดี๋ยวเรามาดู จุดนี้คืออะไรเอ่ย
ในส่วนของบ่อนี้จะเป็นที่เราทดลองทำระบบไบโอฟอก แต่ในนี้เราปล่อยปลาเป็นพวก ปลารวมครับจะเป็นพวกปลาคาร์ฟปลาดุก ปลาพาบเอย
อ๋อผสมกัน
ครับปลาในลองทดลองครับ
อืม
ถ้าทดลองตัวนี้ผ่านเราก็จะใช้กับปลาดุกของเราคือครับ
ทั้งหมด
ก็คือในส่วนของบ่อนี้เราใช้เป็นปลาดุกหนองคาย
อืม
จุลินทรีย์ปลาดุกหนองคายในการทำฟอกนะครับ
อ
ครับ
ืม
ซึ่งน้ำตรงนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนถ่าย ตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงมาคือเราจะเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ในการปลูกผักซึ่งเขาเรียกว่าระบบอะควาโปนิก
อ๋ออันนี้ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายเลยใช่ไหมเหมือนบ่ออื่นไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
ไม่ได้เปลี่ยนถ่าย ใช่ครับผม ก็คือเขา
อันนี้กี่วันละ
3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนแล้วนะครับเป็นแบบนี้
ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำตัวนี้
ตอนนี้ให้อาหาร
ครับผมทุกๆ7 วันผมก็จะเติมจุลินทรีย์ปลาดุกหนองคาย7 วัน 5 ถึง 7 วันเราก็เช็คตามคุณภาพน้ำเอา นะครับ
แต่กลิ่นไม่มีนะครับ
ครับ ซึ่งปลาดุกหนองคายของเรามันตอบโจทย์เรื่องการ ระงับกลิ่น
อ๋อโอเค
ครับ
ทีนี้
อันนี้
ระบบ
จะเป็นระบบอะควาโปนิกนะครับก็คือการนำ ของเสียจากบ่อเลี้ยงปลา มาปลูกผักต่อซึ่งในน้ำที่เรา เลี้ยงก็จะมีพวกแอมโมเนียไนไตรที่เป็นประโยชน์ต่อผัก
อ๋อเป็นประโยชน์ต่อผัก
ใช่ครับเราก็
ผักที่มีเป็นใบนะครับ
ครับผม
สำหรับผักที่ปลูกใช้ใบนะครับ
ครับผมเราก็จะได้ผักกลับไปกินเหลือกินเราก็ขายอย่างนี้ครับก็เป็น
อันนี้คือแปลงทดลองใช่ไหม
อันนี้คือทดลองครับอนาคตเราก็จะทำแบบนี้ทั้งหมด
ทดลอง
ครับผม
อ๋อนะครับลูกค้าของปลาดุกหนองคายนะครับปลาดุกโตมงคลหนองคายอีกหน่อยจะได้กินผักฟรีไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
อันนี้คือประโยชน์สำหรับลูกค้าเราที่จะได้รับนะครับ
ครับ ซื้อปลาดุกแถมผัก
ซื้อปลาดุกแถมผัก
<laughs> ครับ
โปรโมชั่นดีๆนะครับ
โปรโมชั่นครับอันนี้ก็เราก็ทดลองปลูกเป็นพวกสลัดพวก green oak แล้วก็ครับอันนี้จะเป็น
ผักสลัด
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ครับผม
เพราะคนอีสานชอบกินผักพวกสลัดพวกอะไรพวกนี้คู่กับปลาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีของเรานี่ครบวงจรนะครับมีทั้ง ปลานิลกระชังน้ำโขง มีทั้งปลาดุก พวกนี้คนหนองคายกินเยอะนะครับคนหนองคายรวมทั้ง4จังหวัดใกล้เคียงส่วนใหญ่จะบริโภคพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครได้มาอีสานจะเห็นว่าร้านปลาเผาเยอะมากๆนะครับ จะใช้ปลาแม่น้ำโขงเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นปลาน้ำโขงจากบ้านเรานี่เองหนองคายนะครับ โอเคทีนี้ในส่วนของปลาดุกเอง ใครที่เป็นลูกค้าปลาดุกอนาคตก็จะได้ผักแถมไปด้วย
ครับ
เป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะครับผม
ครับผม
กลับ คืนไปสู่ลูกค้านะครับ
ครับ
โอเค
สำหรับ EP นี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนำไปปรับใช้กับฟาร์มของท่านเองนะครับ สำหรับ EP หน้า จะมีอะไรมานำเสนอบ้างนะครับก็ติดตามได้ทางเพจปลาดุกหนองคายนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ปลาดุกหนองคายนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา